สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ ที่สุดก็ว่าได้ในถุงกอล์ฟเรานะครับ เวลาท่านตีช็อตสองหรือช็อตสามไปไม่ on แล้วเนี่ยท่านต้องเหลือการบ้านอยู่ เพื่อจะต้องมีการทำการชิปเข้าไปที่กรีนเพื่อให้ใกล้หลุม เพื่อทำพัตต์เดียวได้ หรือระยะที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย หลานะครับท่านจะต้องหาอุปกรณ์ชิ้นนี้ที่จะช่วยทำให้ท่านตีได้ระยะอย่างเฉียบขาดนะครับ เราพูดถึง เวชรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Glide Forge Pro นะครับ Glide Forge Pro เนี่ย Pro เนี่ยเป็นเรื่องของ performance แล้วฮะ เนื่องจากว่ามีใบที่กระทัดรัดนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับ วัสดุเนี่ยจะเป็น carbon steel แปดหกสองศูนย์ มีเนื้อเนื้อเหล็กที่นิ่มนะครับ สามารถปรับและดัดได้ง่ายนะครับ ตัวนี้นี่มาจากหน้าเหล็กที่เป็น milling หรือว่าเป็นการกลึงนะครับ มีร่องเหล็กที่มีความคมนะครับ แล้วก็ ตัวด้านบนเนี่ยครับจะมีความฝืดทำให้เกิด backspin ได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้มาจากเทคโนโลยี Hydro Pearl สองจุดศูนย์ Hydro Pearl สองจุดศูนย์ เนี่ยเวลาน้ำมาเกาะหรือว่าเล่นตอนเช้ามีไอน้ำหรือว่าตอนฝนตกนะครับ น้ำจะเกาะแล้วขังอยู่ ตัวเทคโนโลยีจะช่วยได้ทำให้น้ำออกจากตัวใบได้รวดเร็วทำให้ค่า backspin คงที่นะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ loft มากมายนะครับ จะมี gap wedge นะครับที่เป็น ห้าสิบ ห้าสิบสอง องศา sand wedge ที่เป็น ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก องศา lob wedge ที่เป็น ห้าสิบแปด แล้วก็ หกสิบ องศา แต่นอกเหนือจากนั้นนี่เรามีองศาที่เพิ่มขึ้น สำหรับท่านที่ต้องการโยนลูกโด่งมากๆนะครับ ข้ามอุปสรรคข้ามทรายเราต้องการตกได้อย่างรวดเร็วนะครับ รุ่นนี้ปีนี้เรามี องศา หกสิบสอง นะครับ ตัว หกสิบสอง นี่จะมีหน้าเหล็กที่ แหงนมากนะครับ เรียกว่าลอยจากหน้าเหล็กได้รวดเร็ว ข้ามอุปสรรคได้อย่างแน่นอนนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ จะเป็นตัว ห้าสิบเก้า นะครับ ห้าสิบเก้า องศานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่เรียกว่า สุดยอดตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าออกแบบมาที่มีรูปทรงคล้ายๆ Ping ไอ ทู นะครับ มีลักษณะ toe หรือว่าด้านปลายที่สูงขึ้น High Toe นะครับ เพื่อเวลาเราเปิดหน้าไม้นะครับ ลูกสามารถที่จะสกรูหรือว่าขึ้นมาในระยะที่ยาวนะครับ พร้อมโซที่เฉียบขาดนะครับ เล่นในลายต่างๆในสนามได้ง่ายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบิดทรายครับ